ขอโทษฮะพอดีเมื่อวานมาดูคอนเสิร์ตว่าไงลูก พอดีโอ้ยอีกยี่สิบปีเจอกันนะลูกนะ หัวเราะยี่สิบปีตอนนั้นพี่ซีจะเกาหัวก็ใช้สองมือดันแล้วลูกเอ้ย เมื่อวานมาดูคอนเสิร์ตไลอ้อนซันฟอร์แม่สนุกมากสนุกมากหยอกนะฮะติดตามไว้ด้วยนะครับช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ข้างหลังก็เตรียมตัวสักนิดหนึ่งทุกคนยังไหวอยู่ใช่ไหมฮะ ถ้าไหวส่งเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว คุณแม่ครับคุณแม่มากี่ครั้งแล้วครับ ไม่อยากบอก เราจัดมาสามครั้งแม่มาครั้งที่ มาครั้งที่สาม แม่ขอดูครั้งที่สามอีกทีได้ไหมฮะขอดูที่สามแม่ตอนนี้ตัวเลขไม่สนใจสนใจเพชรแม่มากกว่าฮะ โอ้โหมาครั้งที่สามเหมือนกันมาครั้งที่สามติดใจอะไรในเพลงเอกครับ ชอบมากเลยรักคุณแม่รักนวลเสนอตัวมากเลยครับแม่ครับ ผมบอกเลยนะครับว่าจริงๆเป็นความ ภาคภูมิใจมากๆนะฮะผมผมขออนุญาตพูดนะครับว่าเราทำเพลงเอกมาสามซีซั่น ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้มันไม่สามารถที่จะเกิดเพลงเอกได้ถึงสามซีซั่นเลยขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมรู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่เราได้พวกเราทุกคนกำลัง สืบทอดและส่งต่อให้กับเด็กรุ่นใหม่ ผมว่าทรัพย์สมบัติของบทเพลงนี้มันมันมูลมันหา มันไม่สามารถที่จะหามูลค่าได้จริงๆหากไม่มีคนรุ่นใหม่ เพลงคลาสสิกเพลงเก่าที่พวกเราชื่นชอบที่เป็นผมถือว่าเป็นมรดกโลกมันก็จะตายจากไปเพราะฉะนั้นต้องมีคนรุ่นใหม่แบบนี้ไม่งั้นสนับสนุนพวกเราต่อไปได้ไหมครับ ซีซั่นสี่อยากให้มีไหมครับ ส่งเสียงกรี๊ดขึ้นมาดังๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อฮะรอบนี้ผมเห็นทุกๆท่านนะครับดูแล้วอ๋อด้านบน
ขอบพระคุณมากเลยครับโอ้โหแม่แม่น่ารักกันมากๆเลยครับโอ้โหตอนแรกจะเก็บทรงว่าแบบว่าอุ๊ยเราจะแบบถ่ายทอดให้แม่แม่ feel ไปด้วยแต่ไปไปมามาแม่แม่บิวให้ผมต้องยิ้มได้ในเพลงเศร้า ยกมือให้เลยฮะ ขอบพระคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่า
ถ้าเล่นไปถึงตีสองอยู่ไหมครับ เชิญอยู่ไปเลยครับผมกลับก่อนนะ ยังไงเราก็ไม่เลิกเราจะเล่นจนกว่าพวกคุณจะกลับบ้านครับเราถึงจะเลิกอย่างนี้โอเคไหมฮะ เสียงเหมือนเบาลงนะครับ ยังสนุกกันอยู่นะครึ่งหลังยิ่งสนุกยิ่งกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะผมไม่ได้เห็นข้างข้างบนเลยอยากเห็นข้างบนมากเลยฮะเป็นยังไงกันบ้างครับ ขอโทษฮะพอดีเมื่อวานมาดูคอนเสิร์ตว่าไงลูก พอดีโอ้ยอีกยี่สิบปีเจอกันนะลูกนะ หัวเราะยี่สิบปีตอนนั้นพี่ซีจะเกาหัวก็ใช้สองมือดันแล้วลูกเอ้ย เมื่อวานมาดูคอนเสิร์ตไลอ้อนซันฟอร์แม่สนุกมากสนุกมาก ติดตามไว้ด้วยนะครับช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ข้างหลังก็เตรียมตัวสักนิดหนึ่งทุกคนยังไหวอยู่ใช่ไหมฮะ ถ้าไหวส่งเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว คุณแม่ครับคุณแม่มากี่ครั้งแล้วครับ ไม่อยากบอก เราจัดมาสามครั้งแม่มาครั้งที่ มาครั้งที่สาม แม่ขอดูครั้งที่สามอีกทีได้ไหมฮะขอดูที่สามแม่ตอนนี้ตัวเลขไม่สนใจสนใจเพชรแม่มากกว่าฮะ โอ้โหมาครั้งที่สามเหมือนกันมาครั้งที่สามติดใจอะไรในเพลงเอกครับ
พิธีกร
ชอบมากเลยรักคุณแม่รักนวลเสนอตัวมากเลยครับแม่ครับ ผมบอกเลยนะครับว่าจริงๆเป็นความ ภาคภูมิใจมากๆนะฮะผมผมขออนุญาตพูดนะครับว่าเราทำเพลงเอกมาสามซีซั่น ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้มันไม่สามารถที่จะเกิดเพลงเอกได้ถึงสามซีซั่นเลยขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมรู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่เราได้พวกเราทุกคนกำลัง สืบทอดและส่งต่อให้กับเด็กรุ่นใหม่ ผมว่าทรัพย์สมบัติของบทเพลงนี้มันมันมูลมันหา มันไม่สามารถที่จะหามูลค่าได้จริงๆหากไม่มีคนรุ่นใหม่ เพลงคลาสสิกเพลงเก่าที่พวกเราชื่นชอบที่เป็นผมถือว่าเป็นมรดกโลกมันก็จะตายจากไปเพราะฉะนั้นต้องมีคนรุ่นใหม่แบบนี้ไม่งั้นสนับสนุนพวกเราต่อไปได้ไหมครับ ซีซั่นสี่อยากให้มีไหมครับ ส่งเสียงกรี๊ดขึ้นมาดังๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อฮะรอบนี้ผมเห็นทุกๆท่านนะครับดูแล้วอ๋อด้านบน ไม่มีเสียงตอบรับจาก เครื่องหมายที่ท่านเรียกข้างบนสบายดีไหมครับ เอาแฟนคลับบาร็อก